ก็ทำไข่เสื้อสีแดงจ้ะ
อ้าวรีวิวเร็วไอเดีย มี
ตอนนี้ เราอยู่ที่ ตอนนี้ที่ได้มีอาหารที่ไข่เจียวด้วย
อ่ามีอาหารอะไรบ้างอ่าเดินพาเดินเข้าไป
ไปกันเลย แต่มีที่แต่มีน้อยค่ะทุกคน
อ่า
นี่นี่คือร้านไอติม
เออ
เป็นร้านไอติม
หูดู
นี่เป็นร้านคุณยายฟ้าชาต้า
อ่าเดินเดินไปเรื่อยๆช้า
ร้านนี้คือร้านยำแซ่บร้านนายน้อย ร้านข้าวโพด ค่ะ นี่คือฟอง สายได้
มีถั่วและกระถั่วลิสง
ๆส้มตำก็มีนะครับ
มีของค่ะ เป็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะครับ
มีไส้กรอกหลายอย่าง
ของเล่นเด็กก็มีนะครับ
อันนี้ของเล่นกระจุกกระจีค่ะน่ารักมาก นี่ร้านนี้ขายดีมาก
นี่ร้านนี้หมดแล้วนะครับ
สามอันเอง
เครื่องดื่มเย็นๆก็มีนะครับ
ร้านนี้
นี่อะไรของชอบหนูเหรอ
ข้าวข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวค่ะ
ไข่ไก่เจียวหันมามองกล้องด้วยลูก
ข้าวหมด ข้าวหมด
อันนี้เป็นของโปรดไอเดียนะครับ อด
ได้ค่ะ
อดกินไหม
ไม่อด